สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสุกี้บุฟเฟ่ในราคา สองร้อยสิบเก้า บาทในบางแสนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านมูมมามสุกี้บุฟเฟ่นะครับ หรือที่เรียกว่า จื้อจู้ชาน ในระหว่างที่เรากำลังรอหม้อเราก็มาดูในส่วนของของกินเล่นกันนะครับ ในส่วนของของกินเล่นก็จะมีของกินเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งนักเก็ตเฟรนช์ฟราย หมี่หยก ผัดขี้เมา แล้วก็ยำหมูยอ ส่วนใครที่ชอบมาม่าที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายรสชาติมากเลยนะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลย มีทั้งน้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มน้ำมันงา น้ำจิ้มซีฟู้ด ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อ ทั้งหมึกทั้งกุ้งนะครับ สามารถเลือกไปได้เลย เครื่องดื่มที่นี่ก็มี Slurpee ด้วยนะครับ และที่แนะนำเลยก็คือ ชานมหรือว่า ไนชา ตอนนี้หม้อของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ และนี่คืออาหารบนโต๊ะทั้งหมดของเรา น้ำซุปที่เราเลือกในวันนี้ก็คือ น้ำดำหม่าล่าและเห็ดหอมนะครับ และนี่ก็คือเนื้อวัวหรือว่า หนิวโย นี่คือเนื้อใบพายนะครับเพิ่งออกมาจากหม้อร้อนๆเลย แล้วมากินคู่กับน้ำจิ้มพอนสึบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ต่อไปเป็นเสือร้องไห้ในน้ำซุปหม่าล่า จิ้มกับน้ำจิ้มงา บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ นี่ก็เป็นเนื้อหนอกวัวลายสวยๆเลย แล้วเราก็เอามาจุ่มในน้ำซุป พร้อมกับกินคู่กับน้ำจิ้มพอนสึ ซีฟู้ดที่นี่ทั้งสดแล้วก็ให้เยอะมากๆ ทั้งหอยแล้วก็ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลย พอเริ่มอิ่มกันแล้วเราก็ไปต่อกันที่ของหวาน หรือที่เรียกว่าเถียนฉือ และสิ่งที่ชอบที่สุดในครั้งนี้เลยก็คือไอศครีมหรือที่เรียกว่าบิงชีหลิง สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมากินกันได้เลยนะครับ ที่นี่เปิดให้บริการถึงตีสามกันเลย
สรุปคำศัพท์ห้าคำนะครับ คำที่หนึ่ง จื้อจู้ชาน หรือว่าบุฟเฟ่คำที่สอง นายฉา หรือว่าชานม คำที่สาม หนิวโหย่หรือว่าเนื้อวัว คำที่สี่ เถียนฉือ หรือว่าของหวาน คำที่ห้า บิงชีหลิง หรือว่าไอศครีมครับ